บ้านฮัก คณิงน้องคนนี้นะ สวัสดีครับสวัสดีพระเอกโมดด้วยนะครับสวัสดีพระเอกโมดครับ
ไม่เป็นไรลูกครับ เดี๋ยวลองยอมพร้อมให้ญาติโยมได้พักเปลี่ยนอิริยาบถสักนิดหนึ่ง
ดู ก่อนดูก่อนโอ้ได้เป็นร่มมาเลย
นั่งรับซุ่มใส่ตัว ดอกติ้วนั่นหอดย่างฟอดที่หรือมันติฟอนได้บ้องก็เฮ็ดทางเฮ็ดแน่แต่ว่าหันน่ะ
นะครับ สวัสดี สวัสดีบ้านฮัก
บอย ศิริชัยครับ แบบมือมาต้องวางแล้ว
เดี๋ยวต้องไปแล้วก็
มาแล้วมาแล้ว
สวยๆล่ะเต้นเอาโยสันเรื่องทางล่ำมาแต่แม่ข่อยล่ะ
นะครับ อันนี้เป็นเสียงสดๆจากกล้องนะครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ
เอาตั้งทาเด้ อพ่อแม่พี่น้องกำลังออกมา
บ้านฮักแบงค์ราชันก็มาแล้วครับ
ขณะนี้สายทานศรัทธาจากสายต่างๆ
เดี๋ยวเท่จะพาทัวร์นะครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับรายการเท่นะครับ
กำลังทยอยมาสู่สถานลานบุญวัดสว่างมงคลวันนี้เราท่านทั้งหลายพึงตระหนัก
พระเอกของงานมาแล้วพระเอกของงานมาแล้วนะครับสวัสดีพี่บอยด้วยนะครับ
ไว้เลยว่าเรามาหล่อหลอมดวงจิตดวงใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อที่จะระดมทุนซื้อที่ดินถวายวัดสว่างมงคลแห่งนี้
แล้วก็ซอแอนแล้วก็แม่ด้วยมาครับ ใช่ครับ ตอนนี้ไลฟ์ผ่านเพจอยู่ครับ นะฮะ
เพื่อตั้งให้เป็นวัดที่สมบูรณ์ถูกต้อง
นะครับ ตอนเย็นมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับพี่น้องครับ
ตามกฎหมายกฎมหาเถรสมาคม
มาแล้วครับ
ในการขออนุญาตสร้างวัดและก็ขออนุญาตตั้งวัดตามลำดับ
นะฮะ พร้อมกับแม่นะครับตอนนี้ซอแอนแม่
เพราะตอนนี้ยังเป็นวัดที่ไม่สมบูรณ์เราท่านทั้งหลายสลับปัจจัยคนละเล็กละน้อยคนละหมื่นละแสน
นะฮะ
เพื่อที่จะฝากชื่อไว้ในบวรพระพุทธศาสนา ศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคนนะ ขณะนี้โยมพี่บอยโยมพี่แอนก็เดินทางมาถึงยังวัดสว่างมงคลแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาต จากคณะกรรมการดำเนินงานซึ่งวันนี้หัวเรือใหญ่ก็คือหมอลำคณะใจเกินร้อยได้ชักชวนศรัทธาจากทั่วสารทิศมารวมกัน เพื่อที่จะทอดผ้าป่า สร้างวัด เดี๋ยวเมื่อสักครู่ได้โชว์กองไปแล้วเดี๋ยวให้นักดนตรีได้พักสักนิดหนึ่งให้นางรำนางฟ้อนเราได้พักสักนิดหนึ่ง
ตอนนี้พัก ก่อนนะครับพัก ให้มันร้อนก่อนนะฮะเข้าร่มเข้าร่มนะครับพี่น้องครับ
ก็จะได้ รถเด้อรถเด้
นะฮะ
อรถที่อยู่น้ำขางทางเด้อ ไปเอาออกเด้อหาคนยางไปเบียดหามันมีห้อยคนหลาย
แฟนคลับ FC นะครับ มาติดตามสามารถ ตอนนี้สามารถถ่ายรูปได้นะครับ
ไปยับออกจอดในที่ที่สมควร
แฟนคลับนะครับ
โอ้ยต้นป่าฟ้าก็จะไม่หลาย
นะฮะ ครับตอนนี้กำลังถ่ายรูปกับแฟนคลับนะครับมี
มาตรวจวัดสว่างมงคลนี่บักคือปันไหนไปทางวัดศรีหงทองทางเมืองพ้นนี่เป็นคือ
ส่วนต่างๆมากมายนะครับทั้งส่วนราชการนะครับ ภาครัฐเอกชนนะครับที่จะมาร่วมทำบุญในวัด นะครับผม
ปีหน้าย้ายบ้านพักไปไว้เมืองพ้นจะได้เด้อ สิตุ่มเอาก็คักดอก นี่หนีมันพ่อแล้วล่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับตอนนี้มาถึงวัด
สาธ
สว่างมงคลนะครับอำเภอกันทราวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับตอนเย็นมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับตอนเย็นมีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยเด้อ
ุสาธุสาธุ อนุโมทนาศรัทธาทุกท่านทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพโรงทานน้ำดื่มอาหารตลอดทั้งวัน
พี่น้องครับรอติดตามและเข้ากลุ่มได้เลยครับสามารถ ร่วมสมทบทุนนะครับร่วมทำบุญได้นะครับ
เมื่อเว้นนี่มาว่าท่านฉันเพล บ่ท่านได้มาปงไข่คือบ่ท่านได้ผูกแขนอ้ายอยู่วันเกิดเพิ่นมื้อนี้
นะฮะ ตอนนี้เป็นช่วง ถ่ายรูปกับ FC นะครับแฟนคลับก่อน นะครับพี่น้องครับ
สิได้สมเค้กไม่รุ่นโมอยู่
อันนี้ก็จะไลฟ์เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับรวมทั้งพิธีการแห่นะครับ
เดี๋ยวรอเวลาสักครู่นะ
โดย ทีมไลฟ์ของเอเย่นนะครับแซกโซโฟนนะครับวันนี้จัดเต็มระบบ
เดี๋ยวให้ได้พัก สักครู่หนึ่ง ใจเย็นๆ
จัดเต็ม ที่เลยนะครับวันนี้สำหรับ วันปิดวงนะครับแล้วก็วันเกิดหัวหน้าบอย ศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยครับรวมทั้ง
อันนี้เราใช้เสียงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช้เสียงจากกล้องครับตอนนี้ สดๆ
ไปลงทะเบียนอยู่ที่โต๊ะโฉนดที่ดินนะ
ตอนนี้
โต๊ะโฉนดที่ดินเตรียมรับลงทะเบียนต้นผ้าป่าด้วยเด้อ
ผู้ชมอยู่ที่ 7,500 นะฮะ
ไปเลย
7,500 ท่านครับผู้ชมตอนนี้
ไปนู่นเลย โต๊ะนั่นแหละโต๊ะโฉนดที่ดินนั่นน้ำเบ้าหมดนั่นนะไอ้นั่นคือรอแต่ว่ามันเป็นพระเอกแต่มันคือพอดีแต่
ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ
มันจะเป็นพระเอกที่น้องเป็นผู้ไว้ไข่เนาะ ขันเป็นผู้ไว้ไข่จะค่อยจะเป็นพระสงฆ์ ขันไข่เป็นพระเอกรอด ขันทีไล่ๆสิเป็นพระสงฆ์
นะครับ พักเข้าร่มนะครับก็ลำไทย FC นะครับพี่น้องครับ
โดยเฉพาะมาแต่พระมาแต่ศรีสะเกษ
ตอนเย็นนะครับตอนเย็นมี
ไข่แน่ไปสารคามกับขอนแก่นนี่ล่ะ
คอนเสิร์ตนะครับ ปิดฤดูกาลนะครับหมอลำใจเกินร้อยนะครับ นะฮะ สามารถ ท่านใดนะครับที่อยู่ใกล้นะครั้บวัด
<laughs> โอ ยมวนเสื่อนหลาย
บ้านโนนสแบงนะครับ
อันมวนปนี้ก็เพราะเกิดแต่ปีละหาเทียนี่บักไอ้ก็ได้
อยู่จังหวัดมหาสารคามต่างจังหวัดนะครับ สามารถมาร่ว
คือมวน พี่น้องมาตุ่มมาห่มมาห้อมกันโอ
ม แสดงค้วามยินดีนะครับในวันปิดฤดูกาลนะครับแล้วก็
ยมวนหลาย โยมก็จะไว้กินน้ำส้มจะไว้กินน้ำหวานพระมันจะแหกแต่น้ำเป้ามัดมือเอาหลด
สามารถมาให้มาลัยนะครับพระเอกนางเอกนะครับ ปิดวงแล้วนะครับพี่น้องครับพร้อมกับ
จะไว้ยังแน่เจ้าของมัน
ฉลองนะครับ Happy Birthday นะครับวันเกิด ของพี่บอย ศิริชัยนะครับรวมทั้งซอยแอนอรดีด้วยนะครับวันนี้พร้อมทั้งศิลปินรับเชิญนะครับศิลปินรับเชิญก็จะมี
เป็นแม่ดี
พ่อเอ๊ะนะครับ พ่อเอ๊ะภักดีขวัญล้ำนะครับน้องเต้าหยองนะครับ มาสร้างความสุขบนเวทีให้พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงได้รับชมกันนะครับ
อะไร มันไปได้ยังไงไม้นี้มันไม่สายเนี่ย
บรรยากาศคร่าวๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศคร่าวๆครับพี่น้องครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับร่วมทำบุญ
อาญาติโยมใครที่ยังไม่ได้ติดผ้าป่าลอยฟ้ามาก้อนสีแห้ง
นะครับพี่น้องครับ นะเดี๋ยว
อันผ้าป่าลอยฟ้าบ่ได้เครื่องยอดจ้อป้าบ่แห้งมาเนี่ยกวนกันด้วยนี่แล้ว
ถ่ายสดๆจากบรรยากาศอันนี้เป็น นะครับ
เชิญเชิญเชิญ
ผ้าป่าลอยฟ้านะครับ
เจ้าภาพไงเขาติดไปคือว่าท่านได้มีใบสีเทาๆที่ไปติดใบสีแดงคือมูว่าไรเด้
ผ้าป่าลอยฟ้านะครับสามารถเข้ามาร่วมทำบุญได้นะครับผมพี่น้องครับ นะฮะ
คนละงานเนอะเนี่ยผ้าป่าลอยฟ้านี่ก็ต่างหาก
ตอนนี้ ซอยแอนกำลังถ่ายรูปกับแฟนคลับ FC นะครับมีช่อง
อ้าว โยมพี่บอยโยมพี่แอมเนี่ย
ทีวีนะครับมาร่วมถ่ายทำด้วยนะครับพี่น้องครับ
เชิญขับเราเข้ามาติดผ้าป่าลอยฟ้าบ้าวอดบ้าวไหนแน่พระเอกยืนอยู่เนี่ยเอื้อมมูมาติดผ้าป่าลอยฟ้าเร็ว
ตอนนี้เราจะไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะครับให้ชมบรรยากาศนะครับ
เหลือว่าหลายขั้น เอาประชาสัมพันธ์ติดพระป่าลอยฟ้าก็ติดไปเรื่อยๆเด้อ
สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับตอนนี้
ใจเราไม่เกี่ยวของ เอาประชาสัมพันธ์รถก่อนทะเบียนขก2048 ขอนแก่น
7,600 ท่านแล้ว นะฮะตัวนี้จะเป็นสัมภาษณ์
กท
ครับเป็นบทสัมภาษณ์นะครับ
57593 มหาสารคาม กง 6589 มหาสารคามกท572
ถ่ายเบื้องหลังครับส่วนมาก
สวัสดีครับผมบอยศิริชัยครับ
มหาสารคามแล้วก็บง
วันนี้เป็น
5918 อุบลไปเคลื่อนรถด่วนเด้อ
ครบรอบวันเกิดของผมอายุ 35 ปีครับแล้วก็เป็นงานปิดฤดูกาลนะครับแล้วก็เป็นงาน
ไปยับรถให้แน่ คันไม่ยับสิไปเก็บค่าจอดทอดผ้าป่าเขาวัดน้ำคันละ 5,000 บาทนะถ้าไม่ย้ายอ่ะ
ทำบุญหารายได้เพื่อซื้อที่ดินถวายวัดซึ่งโครงการนี้แฟนคลับผู้ติดตามผมเราได้ทำบุญกันมาปีนี้เป็นปีที่ 3 โดยช่วงโควิด
ฮะ ตาสาธุ
ก็ไม่สำเร็จแต่รอบนี้คือ
โอ้ ถวายข้าว กยาศาสตร์อย่างดี
ยอดทำบุญน่าจะเพียงพอสำหรับ
ลงทานนี้เหมือนนี่
ค่าใช้จ่ายในการซื้อที่ดิน
จะต้องได้บุญหลายกว่ามูภาวะพระได้แล้วนี่สาธุ
สร้างวัดในครั้งนี้ครับ ครับผม
เพิ่นถวายพระขอนแก่นได้หรอพระศรีสะเกษวัดเกี้ยวได้เนี่ย
แล้วก็เกินความคาดหมายนะคะจริงๆเรา
ครับ
มาแต่ใส่หรอ
ไลฟ์สดแล้วก็เชิญ
สันมันหวานหรอไม่ใช่กระสีอ้วน
ตอนนี้กำลังให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อนะครับ
จะมาเยอะขนาดนี้ค่ะ
สัมภาษณ์มันไม่ได้เป็นพระเอกน้ำเขาจะเกียร์หรอห้อง
ไม่ได้ให้ซองเลยใบฎีกาทำมานี่ไม่ได้แจกเลยครับ
แต่วันนี้แบบมาจากต่างจังหวัดต่างประเทศบินมาก็มีค่ะ
เอาไปเคลื่อนรถเด้ อ ขอก2048กท7593กง6583แล้วก็กท
เสร็จแล้ว
572แล้วก็
ในการสัมภาษณ์นะครับจากช่องทีวีอมรินทร์นะครับ
บง 5918เอาไปเคลื่อนรถได้หน่อยเส้นถนนกลางบ้าน
ที่ อมรินทร์ทีวีนะฮะร่วมสมทบทุนนะครับพี่น้องครับ
เอาใครที่ยังไม่ติดผ้าป่าลอยฟ้าขอเชิญขอเชิญยังไม่มีโอกาสได้ทำนะ
มา นะครับร่วมทำบุญนะครับ
อย่าประมาทนะ
ก็จะจับภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้
มาเหตุมาทำรถเด้อมีโอกาสขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเฮา อ้าวประสานงานจากท่านเจ้าอาวาสท่านบอกว่าถ้าถนนไม่เรียบร้อยภาพสวยงามไม่เกิดขึ้นจะยังไม่แห่นะ อาจจะนั้นไปเคลื่อนรถให้หน่อยครับ ฝ่ายจราจรไปดูด้วยเหลือคันไหนท่านเจ้าว่าท่านบอกว่าอยากได้ภาพที่สวยงามเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง ของชาวโนนสะแบงเราของชาวสว่างมงคลเราไปเคลื่อนรถได้หน่อยนะครับ ไปเคลื่อนรถได้หน่อยนะครับ ไปยับรถหน่อยนี่ก็อยากได้ภาพสวยๆเวลาถ่ายภาพมันจะงาม ไม่รีบไม่รีบค่อยๆทำ ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่หลั่งไหลเข้ามาในวัดที่ยังไม่ตอนนี้กำลังติดผ้าป่าลอยฟ้าโอ้เอิ้นได้อีดีคนจะมันดีเนาะ เอาติดไปติดไป
ขอบพระคุณทุก เนื้อนาบุญนะครับศรัทธามากมายล้นหลามจริงๆครับ
ได้จักเก้าสาย 20สายจะไปเศร้า ให้ทีมันได้พ่อมันได้ซื้อแปลงไม่ได้สร้างโบสถ์สร้างวิหารใส่วัดเฮา
หัวหน้าบอยศิริชัยนะบอสบอยศิริชัยพร้อมทั้งซอแอนอรดีครับวันนี้ พร้อมกับร่วมฉลองวันเกิดนะครับ
เป็นวัดที่สมบูรณ์แล้วก็จะได้ขึ้นทะเบียนเป็นวัดที่ถูกต้อง
นะฮะ วันที่ 26 วันนี้นะครับ
มันเป็นนาภาคภูมิใจแน่สร้างวัดที่ยังไม่เป็นวัดให้เป็นวัดที่ถูกต้อง
มีคอนเสิร์ตนะครับปิดฤดูกาลนะครับ ให้ทุกท่านได้มารับชมนะครับ
ถือว่าเป็นการฝากชื่อเสียงไว้ในบวรพระพุทธศาสนาบุคคลที่พาสร้างวัด
แล้วก็ร่วมทำบุญ นะครับที่วัด สว่างมงคลนะครับอำเภอกันทรวิชัย
คนแรกในพระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาลก็คือพระเจ้าพิมพิสารทีเดียว
จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ รายงานสดจากบาวเทพคนโกสุริโยบุพาครับพี่น้องครับ
ถวายวัดเวฬุวันเป็นวัดแรกในพระพุทธ ศาสนาแล้วท่านทั้งหลายก็ถือว่าเป็นผู้ต่ออายุพระพุทธศาสนาฉะนั้นขอเชิญศรัทธาสาธุชน
พี่น้องได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับพี่น้องครับ
สมัครจตุปัจจัยคนละ 10 คนละ5คนละ100คนละพัน
ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ
มาร่วมติดผ้าป่าลอยฟ้ามาร่วมซื้อ
ขออนุญาตเช็คสัญญาณหน่อยนะครับ
บูชาโฉนดที่ดินที่กองอำนวยการก่อนเด้อในขณะที่รอเวลา
รับชมจากที่ไหนบ้างครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ร่วมทำบุญได้นะครับ
ขอเชิญ สละปัจจัยออกมา ทำต้นผ้าป่าแล้วก็ติดไว้อีกเด้อเพราะมันแนวคาร่ำได้เห็นบุญน่ะ เห็นหลายๆเดี๋ยวรอพระเจ้าวาดบอกว่าให้รอประสานงานกับฝ่ายจราจรก่อนให้ถนนสวยก่อนค่อยจะแห่ไป เดี๋ยวให้ถนนสมบูรณ์ก่อนอาจจะเย็นๆนะศรัทธาพี่น้องพ่อแม่เรา เรารอเวลานี้มานานแล้วเราก็จะทำให้มันสมบูรณ์แบบใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
ตอนนี้กำลังเดินสัญญาณไทยทอดสดอยู่ครับ
มาได้มาได้พอมาได้ตีป่าป้าไล่ป้า
ชัดเจนนะครับพี่น้องครับ
ผู้ละใบผู้ละใบอยู่นี่ได้หลายอยู่เด้สีสวยงามตื่มเมื่อแรงโม่เพิ่นก็จะได้มาติดตื่มอีก
ขออนุญาตนะครับ นะครับเป็นการทักทายแฟนคลับ FC นะครับได้ยินเสียงชัดเจนนะครับผม
อธิษฐานอารมณ์ ทำบุญแล้วให้ไหลขึ้นคือเก่าเต็มกระเป๋าเจ้าแน่นมาล้นอ่างถงเด้
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุก แรงเชียร์แรงใจนะครับแฟนคลับ
อ
FC นะครับ
คิดแนวใดค่อยได้สมหวังมโนรสสมดังมโนรสปรากฏในเงินคนอย่าทุกข์จนเงินใส่
นะฮะ มาชมหมอลำใจเกินร้อยปิดฤดูกาลสวัสดีครับ
แค่สบาย ให้ยิ่งให้สั่งค่อยสุขสมหวังสมมโนมา
สี่ด้วยนะครับพี่ซีมาหอดแล้ว
ไม่เก็บกันละเพื่อ
แม่นสมดังปรารถนา
มาเก็บกันแล้วเพื่อโอ้ยเนาะ
สุขคนสุขคนเด
<laughs> ตอน้นี้พี่สีมาแล้ว
อ เฮ็ดไปทำไปพ่อแม่พี่น้องญาติโยมศรัทธาเฮา
นะครับพี่สีมันมากะมาทำบุญครับพี่น้องครับ มาหอดแล้ว
เดี๋ยวรอประสานงานก่อนใจเย็นๆประสานงานจากฝ่ายจราจรก่อนอยากบันทึกภาพที่มันสวยๆอยากบันทึกภาพที่มันสวยๆมันเป็นภาพประวัติศาสตร์
นะครับมาแต่ ไกลนะครับมาแต่สมุทรปราการกรุงเทพก็มีนะครับพี่น้องครับ ทั้งไกลทั้งไกลนะครับภาคเหนือภาคใต้นะครับ
บ้านโนนสะแบงนี่เป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก
ไปอยู่ใกล้ด้วยความคิดหอดความหักความแพงครับ
แต่มากล้นไปด้วยศรัทธาพี่น้องจากทั่วสารทิศอาตมาภาพ
ความคิดหอดคิดถึงครับที่มีต่อ หัวหน้าบอย ศิริชัยหรือว่าบอสบอยนะครับแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับ
ในนามท่านพระมหาอภิชาติชยเมธ
ซ้อม
ี
ซอแอนอรดีนะครับ
ประธานสงฆ์ วัดแห่งนี้ก็ขอยินดีต้อนรับขอเจริญพรต้อนรับ
นะครับพี่น้องครับร่วม
ศรัทธาทุกท่านที่มาในนามของแฟนคลับบ้านสายบุญบ้านของหมอลำ
ยินดีนะครับศรัทธา
คณะใจเกินร้อยของเราโดยพี่บอย ศิริชัย
นะครับผม
โยมพี่แอนเป็นผู้นำพาศรัทธาดึงศรัทธามวลชนมาสู่วัดแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นผู้นำบุญในครั้งนี้ก็ต้องขออนุโมทนาด้วยกุศลเจตนา
นะ ครับ บรรยากาศคร่าวๆนะครับพี่น้องแฟนคลับก็จะมาเตรียมมาถ่ายรูปนะครับเตรียมมาถ่ายรูป
อันยวดยิ่งด้วย พ่อแม่พี่น้องญาติโยมเฮา
ครับ แฟนคลับ
ตั้งทาจะวางจะเข้าโอ้ยพลติดอีกสองสายสามสายอาเชิญได้ติดผ้าป่าลอยฟ้าขึ้นสู่ยอดช่อฟ้าศาลาการประเรียนหลังใหญ่
ถือว่าอบอุ่นครับ เป็นวันที่อบอุ่นนะครับก็ อีกวันหนึ่ง มากๆเลยนะครับผมเชื่อว่าเป็น วันที่อบอุ่นนะครับสำหรับบอส บอย ศิริชัยนะครับรวมทั้ง
วัดสว่างมงคลของเราขอเชิญขอเชิญนะเข้ามาเข้ามา
ซอแอนอรดีครับวันนี้ เป็นประธานนะครับร่วม
เข้ามาเข้ามารอ
ถวาย นะครับ
จกเอาแบงร้อยแบ พันแบ่ง20เก่าๆหมู่บ่ใส่นั่นมา
ผ้าป่านะครับสมทบทุนนะครับซื้อที่ดินถวายวัด
เงินห้าเงินสิบเงินร้อยเงินพันเฮามันก็สิร่วมยอดผ้าป่าตอนนี้
สว่างมงคล นะครับ
แบบยังไม่นิ่งยังไม่แน่นอนอยู่ประมาณล้านกว่าบาท
และก็มีกลุ่มปิดนะครับ เป็นกลุ่มปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
อยู่ประมาณล้านนิดๆงานเราคงจะสำเร็จ
นะ
ในเวลาอีกไม่ไกลนี้ ในเวลาใกล้ๆนี้เรามาช่วยกันสละปัจจัยมาเป็นทุนเพราะ เงินห้าเงินสิบเงินร้อยเงินพันของเราเนี่ย
แฟนคลับ FC ก็มาจากหลายที่นะครับพี่น้องครับ
มันจะไปแปลงเป็นอิฐเป็นหินเป็นปูนเป็นทราย สร้างศาลาน้ำเพลิน5 บาทผู้ใดมากราบเขาก็ได้บุญผู้ใดมาไหว้เขาก็ได้บุญนำผู้ใดมานั่งพักนั่งเศร้าจังสิโอ้ยวัดบ้านโน้นสะแบงตะกี้มันบ่เป็นจังสี แต่พัดพี่พัดน้องพ่อแม่เฮามาซอยกันเฮ็ดกันทำเนี่ยเจริญ วัตถุก็เจริญจิตใจศรัทธาก็เจริญ พระโยองค์เคิงหนึ่งก็มาจังหันมือละ30 40ผลมาธรรมดาเด้ มาธรรมดาเด้บ้านโน้นสะแบงเก่งนี่หลี ถ้าให้มาเป็นเจ้าวาดนี่ก็จะมาอยู่เราแต่ถ้ามาเป็นลูกน้องเนี่ยอาตมาก็ไม่มา <laughs> แต่ไปนิมนต์มาก็ได้อยู่แต่เรามาเป็นเจ้าวาด
บรรยากาศนะครับพี่น้องครับ
นี่ต้องกันว่าได้ดอกกันเป็นสององค์พิษกันตัวผู้ใดว่าผู้ใหญ่บ้านมีสองคนเนาะ มีผู้ใหญ่บ้านมีผู้เดียวตัว ท่านก็สละมากนะ ท่านพระมหาอภิชาติเนี่ยแต่ก่อนท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาด อยู่ในเมืองนู่นนะ
พี่น้องสามารถติดตามรับชมนะครับตอนนี้จนถึงวัน
วัดพานุรังสีอยู่ในเมืองกรุงเทพวัดท่านก็เจริญนะ
นี้นะครับร่วมทำบุญครับพี่น้องครับ ไปแล้วนะครับพี่น้องครับ
เป็นปริญญาธรรม5 ประโยค
ที่เริ่มติด
เป็นด็อกเตอร์อีกด้วย
ช่อฟ้านะครับพี่น้องครับ
เนี่ยไม่ธรรมดา
คู่บุญ
ท่านจบ
นะฮะ คู่บุญคู่บารมี
ดุษฎีบัณฑิต
นะครับ
สดๆใหม่ๆหมาดๆเลย
เอาสายไหมเอาสายไหม
ยังไม่ฉลองด้วยซ้ำนี่ มาสัมภาษณ์เริ่มไทยนะว่าจะฉลองด็อกเตอร์เนี่ย
นะครับ นะ
รับมาแล้วฉลองเนี่ยพระกันว่าฉลองว่าเยื่นแด้
เอาเปิดเปิดเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วผ้าป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์ นำโดยหัวหน้าบอย ศิริชัยเอาสู้ มาต่อน้ำกันเด้อบาทนี่ผ้าป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์วัดสว่างมงคลเปิดแล้ว
มันเป็นใบจังไหนเงินไอ้บอยเนี่ย
มาเบิ่งมาเบิ่ง
มันแบ่งจังนั้นเอามาให้แท้
เอามาต่อมาต่อบุญร่วมกันเด้อมาต่อบุญร่วมกัน
ใครจะต่อกับซอกับบอสมาเด้อ คุณแม่
ติด
ต่อนะ
เปิดผ้าเฮ็ดได้เฮ็ดรถแม่
บอสติดแล้วตามด้วยซอแอนเอาเลยเอาซ้อให้แอนเอาละดีแน่
หลานเด๋หลานเด๋หลานติดไป
หาคิวอยู่จะเข้า
เตี้ยท่านมาเตี้ย
เอาญาติโยมต่อแถวเด้อต่อแถวต่อแถว ร่วมบุญด้วยกันร่วมบุญด้วยกัน นี่เขาเอิ้นว่าสายบุญของแท้
อันนี้บ้านฮักยังก็บ้านฮักเอบีติ บ้านฮักพี่มาไป
ครับ พระเอกอาร์ต
บ้านฮักพี่ถ้าไม่ทันหลายก็ตั้งแต่หน้าหลานนะบ้านฮักต้นแทนน่ะนะ
พระเอกอาร์ตก็มาแล้วครับพระเอกอาร์ตนะครับ พระเอกอาร์ตอินทรศรนะครับน้องชายของ
นี่แบ่งกลับมาเขาหน่อยยางมากเยอะเลย
ซอแอนอรดีครับ ก็มาแล้วนะครับ
โอ้ธรรมดาหลวงพ่อหมายหน่วยเนี่ยเราที่ตอกเด้
อันนี้ สามารถรับชมได้กลุ่มปิดด้วยนะครับขึ้นเวทีครับ
สามเณรเดียวนะ
ขึ้นเวทีพร้อมนะครับต่ออีกแล้วต่ออีกแล้ว
เมซี่ติดไปเมซี่อ่ะ
มีไพ่กระซีบวันหลอกโลกเล็กที่ไป
ฮะ
นะครับ
ไหวกันมาเท่านั้นที
เอาต่อแถวเลยต่อแถวเลยต่อแถว
นะครับ
มาต่อผ้าป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์ร่วมกัน
สวัสดีพระเอกอาร์ตด้วยนะครับมาทำบุญนะครับสวัสดีครับ
ตอนนี้หัวหน้าบอย ซอแอนน้องอาร์ต
มาถึงแล้วนะครับ
แม่จากท่านไหนบ้างนี่ รายงานตัวได้เลยได้เอามาเข้ามาต่อบุญร่วมกันโยม คนละแบงค์คนละใบ ต่อแบงค์ต่อใบต่อบุญต่อบารมีผ้าป่าสามัคคีหมอลำใจเกินร้อยวันนี้ 26 มิถุนายน 2566 เปิดแล้วเปิดให้ทุกท่านร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัด
ร่วมต่อยอดด้วยนะเลยนะครับ
วันนี้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเราท่านทั้งหลายร่วมด้วยช่วยกันคนละแบงค์คนละใบมาต่อแบงค์ต่อใบที่ผ้าป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์ได้ณตอนนี้สาธุ
สาธุ โอ้ได้หลายอีดีอ่ะมาหันแถวว่าไอ้บอยผ้าพี่น้องเฮ็ดกันนะ
โอเคครับพี่น้องครับ นี่เป็นบรรยากาศและภาพนะครับถ่ายรูปกับแฟนคลับ FC นะครับยังอยู่ที่
เป็นยังไงฝ่ายจราจรรถออกหมดยัง
สว่างมงคลนะครับ
เอาเหลือคันไหนมาบอกนะ จะได้แห่แล้ว อัน มันสิแห่กับเวลาหลวงพ่อเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดมาก็สิเสียเปรียบของยาว ย่านมาตั้งว่าหลาย ให้อ้อกับตั้ง4,000 คน ผู้ไปหาค่ายอ่อนจนวิ่งวะ
บรรยากาศถ่ายรูปกับแฟนคลับ FC นะครับพี่น้องครับ
เรียนเชิญเลยนะญาติโยมที่มีกุศลเจตนามีจิตเป็นศรัทธามีใจเป็นศรัทธาอยากร่วมติด
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชมตอนนี้ 8,900 ท่านครับ ที่รับชมผ่านเพจพี่บอยศิริชัยนะครับพี่น้องครับ
ผ้าป่าลอยฟ้า ติดไว้เลยเดี๋ยวตอนคืนนี้มันจะเต็มจนถึงยอดช่อฟ้านู่นแหละ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับหรือว่าใครอยาก
เราถือว่าเป็นผู้นำบุญ
สมทบทุนนะครับร่วมทำบุญนะครับก็ที่เพจพี่บอยได้เลยนะครับผมพี่น้องครับ
มาแล้วมาแล้วโยมแม่มาแล้วเดี๋ยวต่อแถวกันเข้ามา
มาเลยแม่มาเลยมาเลยเข้ามาหาเลย เนี่ยตรงเชือกเนี่ยที่อยู่บนพื้นเนี่ย
ต่อแถวกันเข้ามาเลยต่อแถวกันเข้ามาโอ้คุณแม่ใส่หมวกนี่ มาแล้วนี่ติดไปรอบหนึ่งติดอีกก็ได้นะคุณโยม มาต่อ
ชุดก็สวยคนก็สวยใจก็งาม
มาต่อแบงค์ต่อมา